สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ เมื่อสักครู่เราได้เห็นตัวอย่างบางตอนของคลิปนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังตามดูช้างป่าที่กำลังตกมัน ตัวนี้คือลุงเดี่ยวนะครับ ลุงเดี่ยวเป็นช้างคนละตัวกับพลายเดี่ยวหลับ ตอนนี้เขาเดินออกจากบริเวณลานฮอ มุ่งมามาทางศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ สำหรับปีนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไม่ได้หลับได้นอนนะครับ รู้สึกว่าช้างป่าจะออกมาค่อนข้างจะเยอะ และก็เป็นช่วงวันหยุดยาวที่นักท่องเที่ยวก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ภารกิจของเจ้าหน้าที่คือความปลอดภัยทั้งช้างป่าและนักท่องเที่ยว แต่เมื่อพี่ใหญ่ออกมากลางวันแบบนี้ ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นนะครับ โชคดีที่วันนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะมากนะครับ ก็ยังพอดูแลได้ ไม่แน่ใจว่าถ้านักท่องเที่ยวเยอะๆ เขาจะมาบริเวณนี้หรือเปล่านะครับ กำลังมุ่งหน้าลงไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งจุดนั้นมีช้างอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าพายนิ่ง ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปเปิดศึกกับพายนิ่งหรือเปล่านะครับ เพราะช่วงนี้ช้างป่าตกมัน ถ้าเจอคู่ต่อสู้ เหมือนกับเกิดขึ้นระหว่างงาทองกับทองคำ ก็อาจจะมีการเปิดศึกกับพายนิ่งเราได้นะครับ ช้างตัวนี้หายไปเกือบสองปีแล้วนะครับ เพิ่งจะกลับมา มาวันนี้ก็โชว์เปรี้ยวเลยครับ เขาเดินตั้งแต่คุ้งกวางไปที่สนามกอล์ฟ แล้ววกกลับมาที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ เราได้เสนอคลิปแรกไปในตอนลุงใหญ่ใจเปี่ยว ไปเมื่อ สองสาม ตอนที่แล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูกันได้ฮะ ตอนนั้นเราถ่ายช่วงเช้า เรามาเจอเขาอีกทีตอนช่วงบ่ายนะครับ เจ้าหน้าที่ได้กันรถไม่ให้วิ่งมาบริเวณนี้แล้วนะครับ ทุกอย่างน่าจะปลอดภัยดี ดูลักษณะเขาไม่ได้แสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดอะไรนะครับ ก็ถือว่ายังสงบอยู่ เราก็ดูกันไปยาวๆครับ หลายๆครั้งที่เรานำคลิปเกี่ยวกับช้างมานำเสนอ เราจะปล่อยเสียงต้นฉบับไปด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสบรรยากาศเหมือนกับที่ได้มาดูช้างจริงๆ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่ซื้อบริการในการดูสัตว์ป่ารวมทั้งช้างป่านี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหมือนกับเป็นซาฟารีเมืองไทยเลยนะครับ นี่ฮะเข้ามาตรงศูนย์อาหารนะครับ ตรงนี้มีนักท่องเที่ยวมาทานอาหารอยู่เยอะพอสมควรฮะ เจ้าหน้าที่ได้กันออกไปแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัย ดูนะครับว่าเขาจะไปไหนฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กีดขวางไม่ให้ไปสั่งอาหารนะครับ แล้วไม่ให้ไปสั่งกาแฟด้วยครับ มีทางเดียวคือออกทางซ้ายมือ ซึ่งจะมุ่งหน้าเข้าป่า
ถอยเลยครับถอยเลยถอยเลย
เราก็ได้แต่ลุ้นครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาตกใจเล็กน้อยฮะ เนื่องจากมุมนี้เป็นมุมแคบนะฮะ แต่จุดนี้ก็มีช้างมาอยู่บ่อยครั้งนะครับ เจ้าหน้าที่รู้วิธีการรับมือดีฮะ ทุกอย่างปลอดภัยทั้งคนและช้าง เข้าไปช่องทางด้านซ้ายมือก็จะมีเส้นทางเข้าสู่ป่า หวังว่าแม่ค้าคงไม่ขายอาหารให้ช้างนะครับ เขาไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ